โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผม RUN ZEEDZAD และในวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Roblox Map Lucky Lock Up กันนั่นเองนะครับก็ ไปแย่งเขาแหละ จะเป็นไงก็ไปดูกันเลย let's go อ่าเสนอไปเลยร้อยห้าสิบสองร้อยสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบห้าจะเป็นร้อยจะแปดร้อยเก้าร้อยห้าสิบอะไรเนี่ย พันกว่าไปเลย พันกว่าไปเลยพันกว่าไปเลยพันห้าพันห้าพันแปด พันเก้าไปดิพันเก้าห้าสิบ สองพันหนึ่งสองพันสองสองพันห้าสิบสองพันสาม อืมมา มาดิมา มากดเรื่อยๆอ่ะมาดิกดไปเลยสองพันเจ็ดก็มาดิสองพันแปดสองพันแปดก็มาดิ มามา มาดิสองพันเจ็ดห้าสิบสองพันแปด สองพันแปด สองพันหนึ่งสองพันแปดร้อยเป็นไงกูได้ โอ้โห
ของนี้มันไม่ขายครับผมซื้อมาสองพันเจ็ดคุ้มค่าไหมเนี่ย คุ้มค่าที่ซื้อไหมเนี่ย ดูแล้วน่าจะไม่คุ้ม ดูแล้วน่าจะไม่คุ้ม
นะครับประมูลไปเลยเปิดไปที่ห้าสิบสองร้อยสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบ มาดิมาดิ
กูกดเรื่อยๆมาดิกูกดเรื่อยๆกูกดเรื่อยๆมาดิมาดิมาดิกูกดเรื่อยๆ
เอ้ยตังค์มันเยอะจังวะ สี่พันกว่าตังค์กูจะหมดละ โอ้ เฮ้ยมันตังค์มันเยอะจังวะตังค์ผมหมดละ สี่พันห้าตังค์กูหมดละ โอเคผมไม่ได้นะครับรอบนี้
สี่สี่กว่าไม่น่าคุ้มอ่ะผมว่า ตังค์ติดลบสี่พันสามผมซื้อไปน่าจะไม่คุ้มเก็บไว้ดีกว่าคุ้มสุดเกมสี่พันสอง สี่พันห้าสี่พันสองสี่พันสี่ สามพันเก้า สามพันเก้าห้าสิบสาม
หมดเย้กูไม่เสียตังค์ <laughs> รอบสุดท้าย ห้าสิบร้อยหนึ่ง สองร้อยสามร้อย สี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยพันหนึ่งผมว่ามันไม่จบที่พันหนึ่งแน่ มันต่อไปเรื่อยๆผมตังค์หมดแล้ว เออ จบผมไม่ได้ เฮ้ยแต่มันอะไรสามหมื่นใครแม่งประมูลสามแสนไม่ใช่สามหมื่น
โอเค เขาประมูลกันแบบสุดโต่งเลยสุดมันเลย สามพันเจ็ดห้าสิบนะครับตอนนี้ สามพันแปดฮะไอ้สองพันแปดพันห้าสี่สิบนะครับสองพันสี่สองพันสี่สามเจ็ดสองพันสี่สองสอง สองพันหนึ่งสองสองพันเก้าสิบสองหนึ่งพันเก้าหนึ่งพันแปด พันแปดห้าแปด พันแปดสี่สิบพันแปดสี่พันเจ็ดเจ็ดหกพันแปดหนึ่งหนึ่งพันเจ็ดแปดเก้า
พันเจ็ดเจ็ดแปดโอเคนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้ายูฮูแม่งไม่คุ้มเลย